มาแล้วครับคู่ชิงในฝันของใครหลายๆคน คู่แรกเลยนะครับเดือดจัด
ตกค้างถังเต็มถังบาท
ช่างน้ำหนัก 57 มิล เดี๋ยวมาดูเวลามาดูน้ำหนักกันนะครับว่าเขาแข่งกันกี่โลนะครับ
Okay.
ตัวขี่เป็นอาร์ตคลอง13พี่ ช่าง138ช่าง138โล โอ้ยรถรุ่นนี้รุ่นหนักนะครับ หนักนะพี่138ใช่ครับ นี่พี่ดูสติ๊กเกอร์ดู เกียร์ โอเคนะครับได้น้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปรอกันหน้าเส้น
โอ้โหทุกคนออกดีเหลือเกินครับ
ลุงเอ็กก็นี่เลยฮะไม่รอช้าครับ
ทำอะไรครับ
เล่นเกมดีเพื่อนรออะไรล่ะถู
เอา
เล่นแล้วได้ตังค์นี่ เล่นก่อนเลยนะครับ KC Bomber นะครับสำหรับใครแบบที่ชอบเล่นเกมนะครับก็ add ไปได้เลยนะครับที่ @uf58 นะครับเนาะบอกว่ามาจากช่องของลุงเอ็กนะครับลุ้นรับไม่ต้องลุ้นเลยนะรับไปทันทีเลยนะครับโบนัส20 คนแรกครับสำหรับ แจกเลย500 point นะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดแล้วเอาเรียกว่าไปทันทีเลยนะได้แล้วสำหรับใครที่ไปไม่ทันนะครับก็ไปเลือกรับโบนัสได้ที่ Line แอดนะครับสำหรับบริการเติมเงินนะครับเรียกว่ามีแบบ True Money Wallet แบบ Transfer ว่องไวกระชับชัวร์นะครับที่สุดของความเร็วนะฝากถอนทันใจนะครับก็อย่าลืมไปเดี๋ยวเล่นต่อก่อน
เริ่มแล้วนะครับคู่แรกเป็นช่างเซเจอกับช่างสันนะครับ คู่แรกเลยนะครับเดือดจัด ไปดูครับ
เอาแล้วคู่นี้เดือดครับ จากบางรายกองเซ็ตมกรุงเทพ154ต่อ1ต่อ4 5 4 5 4
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
5 3 2
เวฟ พี่ป๊อกครับช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเดี๋ยวจบจากรุ่นนี้นะครับจะเป็นในรุ่นของ ถังเดิมนะครับรอบ32ทีมนะครับกรุณาอย่าไปเปลี่ยนสติ๊กเกอร์เบอร์นะครับ
ครับครับ ครับ โอเคครับ
สติ๊กเกอร์เบอร์นะครับอยู่เบอร์ไหนเบอร์นั้นอย่าไปเปลี่ยนเบอร์นะครับถ้าอยู่ทีมเดียวกันแล้วเปลี่ยนเบอร์ผมจับได้ผมปรับแพ้ฟาวทั้งคู่นะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับในรุ่นของถังป่าไอ้ถังเดิมนะครับ
อย่าเปลี่ยนเบอร์นะครับอย่าเปลี่ยนเบอร์
สลากไปนะครับ ปล่อยแป๊บหนึ่งปล่อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไฟมีปัญหา
เฮ้ยนี่เร็วต่ออยู่
เขาถามอ่ะ
ในรุ่นถังปาดนะครับเรายังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ ใครสนใจมาสมัครได้เลยนะครับค่าสมัครแค่ 3,000 บาทนะครับ
ออกทีละไกลแล้วครับรอตัวดีกว่าเราจะออกจากไหนครับอีกครั้งครับช่วงนี้ออกเดินทางไปแล้ว600 เมตรระยะทางระยะ600 เมตรลูกสี่ไม่เกิน57 57จะกี่วาวกี่วาวก็ได้แต่ห้ามชักห้ามชักนะเว้ยระหว่างเซมกรุงเทพกับสันบางไทรเซมกรุงเทพเข้าเส้นชัย
10ช่างเซ18.3ช่างสัน 18.8
18.35 ดูยังงงอยู่
คู่แรกพี่คู่แรก
ร่าง MC ครับ
อันนี้รอบสี่ ครับ ครับ สำหรับใครไม่รู้เนี่ยครับเดี๋ยวดูกัน น่าจะเป็นโรงกลึงตั้มบางน้อย นะครับเจอกับช่างเซนะครับ น้ำหนัก138พอดีนะครับ นี่เลยถ่วงตะกั่วแบบจังหนับนะครับ ตอนนี้
เฮียโล่งหน่อยเว้ย โอ้โห เย็ดแย่แม่งไม่เอาพวกกันตอนแรกโอ้โหเหลือเชื่อ หันหน้ามาเห็นบ้านกูโอ้เต็มแล้วโอ้ตายเลยโอ้ เย็ดแย่ ดีแล้วต้องอย่างนั้นแหละแม่อาญา ได้ปะ
138พอดีพี่
ฮะ ไม่มีไม่วิ่งไปด้วยแทบไม่ทันไอ้เหี้ยตัดบทเลยสัส รอบรองชนะเลิศ
ขาดประมาณ เท่าไหร่
เอาละรอบรองไม่มีหมูแล้ว มีแต่โป๊กโป๊กแล้ว
นี่ ไฟนี่ซื้อมาจากไอ้นี่นะพี่
มีตั้มวังน้อยเช็คมอกรุงเทพ
TikTok นะ ไฟซื้อมาจาก TikTok
แมนนี่ แล้วก็บังก๊อฟ120โอ้โหแต่ละคันแต่ละชื่อส่งกันมานี่แปลกๆนะ ตั้มวังน้อยเจอใครวะเนี่ย เดี๋ยวบังเซ่ ไอ้นั่นก็เจอเองกันเลย ไอ้คู่หลังอ่ะคู่นี้วังน้อยเจอมอกรุงเทพอยู่ใกล้กันโอเค
พอดี
จากมกรุงเทพไปวังน้อยขับรถประมาณ10 นาทีถึง ถ้ารถไม่ติดนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ถ้ารถติดก็ตัวใครตัวมัน
พี่ไปถ่ายตรงไหน ตรงนี้ป่ะ
เอามาแล้ว
ข้างในป่ะจะได้เห็น
ติดเครื่อง
พี่ไปนู่นไหมครับ นี่ไหมครับเดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้
เอาละครับผมนะคุณนี้ รอบรองชนะเลิศ57 กับ90 แท็กเอครับยอดทีมจากมกรุงเทพในนามของช่างเซ๊ะมกรุงเทพ แท็กบี โรตีช่างน้อย ออกมาแล้วเว้ยสูสีด้วยไอ้บางน้อยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วเซมากรุงเทพยอดทีมยอดปรมาจารย์บางน้อย SMK เซมากรุงเทพจะอาศัยลูกประสบการณ์เบียดเอาชนะไปได้หรือไม่สูสีดูดีนะเว้ยวังน้อยก็ไม่ยอมน้อยหน้ามากรุงเทพหนีกรุงเทพหนีกรุงเทพหนีเข้าเส้น
แท็ก A เป็น 18.3 นะครับ
ชัยนะครับนะไอ้รูปหล่อ
ถ้าบางน้อย 18.6
โอ้โห นี่ฮะลูกประสบการณ์
มาแล้วครับคู่ชิงในฝันของใครหลายๆคน
เดี๋ยว ที่3ที่4เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกับที่1ที่2ด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกัน
แท็ก A รู้อยู่
อาเล็กเราลงมาเลยครับอาเล็ก อาเล็กเทคตัวเทครันครับ แรงเดือดกว่าคู่นี้สูสี มันเป็นคู่ที่แบบต้องเจอกันรอบชิงครับแยกกันไม่ได้จริงๆแยกกันไม่ออกเลยคู่นี้
น้ำเงินเจอกับน้ำเงิน
วิ่งไปวิ่งไป ออกหน้ายางคนละเที่ยว เวลารถออกแล้วนะครับยาวทุกทีครับ บางแทนนำไปก่อนในที่6สมบูรณ์แล้วแต่ต้องดูเกียร์ยาวๆยาวๆเกียร์สี่แล้วเว้ยระหว่างมกรุงเทพกับยุทธยากรุงเทพยุทธยากรุงเทพยุทธยาสูสีเหลือเกินมกรุงเทพนะครับนะเจอใครไม่เจอเจอแต่ยุทธยามกรุงเทพยุทธยา ยุทธยาเข้าเส้นชัย เดช
เดี๋ยวยุทธยาแรงจริง
อยุธยา เดชยุทธยาแนนซี่
18.2 บอกแล้วโคตรแรง
เดอะบัดดี้บังกอก120
ก็สรุปนะครับ ช่างเดชยุทธยาได้ที่1ไปนะครับรุ่น 574 วาล์วนะครับ
เฉือนเข้าเส้นชัยครับเอาเอ็กเทสรันคนละหนึ่งเที่ยวเชิญเลยครับ
เวลา 18.24 อันนี้เป็นเวลา battle นะครับ
คันเดียวคันเดียว
แล้วก็ ช่างเซได้ที่2ไปนะครับเวลา
คันเดียวคันเดียว
18.3 นะครับ ที่4ก็ ที่2เป็นช่างเซนะครับ แล้วก็ที่3เป็น ช่างเดชอีกเหมือนกัน ที่4เป็นช่างตั้มบางน้อยนะครับ โอเคครับ